สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐยาเมมาศค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวเหนือไทยลิ้มสวัสดิ์พวกเรานะคะจากศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลาค่ะวันนี้เราทั้งสองก็จะพาพวกเรานะคะไปชมงานรำลึก 100 ปีหอสมุดแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นนะคะในวันที่ 12 ตุลาคมถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2548 ค่ะ
อ๋อ รู้แล้วล่ะค่ะ แล้วอ้อมก็ยังรู้อีกมาอีกด้วยนะคะว่ารัชกาลที่
ค่ะ
5 ของเราพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
ท่านทรงเป็นผู้ก่อตั้งหอสมุดแห่งชาติเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณอ้อมค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่สราวุธเตชานอกประธานศูนย์ข่าวเยาวชนไทยนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะคะท่านผู้อำนวยการของหอสมุดแห่งชาติรวมไปถึงจะพาไปชมภาพบรรยากาศภายในงานด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการอรพิน ลิ้มสกุลนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหอสมุดแห่งชาตินะครับ งานหอสมุดแห่งชาติที่จัดขึ้นภายในตั้งแต่วันที่ 12-16 ตุลาคมนี้ จัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดบ้างครับ
ค่ะ คือที่เราจัดวันนี้ก็เราถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดของเราก็คือครบ100 ปีหอสมุดแห่งชาติถ้านับย้อนไปถึงตั้งแต่ปี 2448 คือสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านได้ทรง มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้ประกาศจัดตั้งเป็นหอพระสมุดสำหรับพระนครคือหมายถึงว่าท่านก็เห็นว่าในต่างประเทศเนี่ย บ้านเมืองที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาก็จะมีหอสมุดประจำชาติเพราะฉะนั้นท่านก็คิดว่าของเรานี่เราก็ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ด้อยกว่าประเทศไหนนะคะเพราะเรามีภาษาเป็นของเราเองแล้วก็มีหนังสือที่เราพิมพ์เนี่ยมากมายเราก็ควรจะมีแหล่งที่เป็นสะสมความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ให้มาอยู่รวมในที่เดียวกันแล้วก็เอาไว้สำหรับให้ เยาวชนในรุ่นหลังจะได้มาศึกษาค้นคว้านะคะแล้วท่านก็ได้เห็นแล้วว่าหนังสือของเราที่มีอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีมากมายมีทั้งหนังสือเก่าหนังสือใหม่นะคะหนังสือเก่าแล้วก็โดยเฉพาะในวันในช่วงที่100 ปีที่เราจะ จัดมีกิจกรรมเนี่ยเราก็จะเอาหนังสือเก่าที่มีคุณค่า มาแสดงให้ท่านผู้ชมได้มาชมด้วยนะคะค่ะ
สำหรับงานในวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่จัดขึ้นบ้างครับ
ค่ะวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เป็นวันถือว่าวันที่ 12 ตุลาก็คือวันสถาปนาของหอสมุดแห่งชาตินะคะเราก็เมื่อเช้านี้เราก็ได้มีพิธีบวงสรวงคือเป็นการบวงสรวงบุรพกษัตริยาธิราชของไทยนะคะเป็นการเพื่อให้ท่านได้ปกปักรักษาเราและอาจจะให้เราอยู่ตลอดนะคะแล้วต่อจากนี้ไปประเดี๋ยวเราก็จะมีพิธีสงฆ์นะคะทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันในช่วงบ่าย 2 โมงนะคะจะมีคุณจักรภพ เพ็ญแข ซึ่งทุกท่านก็คงจะรู้จักท่านดี ท่านก็จะมาพูดบรรยายให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของหอสมุดแห่งชาตินะคะ ในอาจจะเป็นในทัศนคติของท่านนะคะ ทั้ง บ่าย 2ถึงบ่าย 4 โมงคือ2 ชั่วโมง ก็อยากจะเชิญชวน น้องๆมาฟังนะคะ แล้วก็ในภายในบริเวณงานเราก็จะมีการออกร้าน คือนอกจากร้านหนังสือแล้วก็ยังมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างมาให้ท่านได้เลือกซื้อนะคะ เพราะว่าไอการที่เราคิดว่าถ้าเรามีแต่หนังสือเนี่ย เกรงว่ามันจะมีท่านก็อาจจะมาแล้วมันดูแล้วมันไม่ครบถ้วน ถ้ามาแล้วได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็เป็นการดีนะคะ เราก็เลยคิดว่ามันจะได้ให้มี100 ปีนะคะ หอสมุดเพิ่งจะจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ใกล้ๆจังหวัดใกล้ๆนี่มาหอสมุดแห่งชาติในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมถึงวันที่ 16 ตุลาคมเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในวันต่อๆไปนอกจากวันนี้แล้ววันต่อๆไปเราก็จะมีกิจกรรมทุกวันนะคะก็เชิญมาชมสินค้าและในภาคคือมันจะมีกิจกรรมภาคสนามมีการแสดงดนตรีและมีการเป็นการ เรียกว่าอะไรคล้ายๆจับเข่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเสวนายามบ่ายนะคะ ก็เชิญดาราที่ท่านสนใจหรือว่าที่เขาพอจะมีเวลามาคุยกับเรา ก็ทุกวันขอให้ติดตามนะคะค่ะ
แล้วในฐานะที่ท่านผู้อำนวยการอรพิน ลิ่มสกุลเป็นผู้อำนวยการหอสมุดแห่งชาตินะครับ อยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ให้มาร่วมงานรำลึก100 ปีหอสมุดแห่งชาติอย่างไรบ้างครับ
ก็คืออยากจะขอให้น้องๆได้มาหอสมุดแห่งชาติ แล้วก็มาดูว่าเรามีอะไรที่จะ บริการน้องๆบ้างนะคะ เราจะมีทั้งหนังสืออย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้วว่ามีหนังสือใหม่ๆที่น้องๆจะได้ค้นคว้าทำรายงาน แล้วก็เป็นหนังสือเก่า คือน้องๆจะได้รู้จักว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาพิมพ์หนังสืออะไรกันบ้าง ทั้งหนังสือพิมพ์เก่าวารสาร แล้วก็หนังสือที่มีคุณค่าหายากตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่5ในสมัยก่อนก่อนที่จะมีการพิมพ์นะคะ ก่อนจะมีการพิมพ์นี่ก็จะเป็นการ เราจารึกหนังสือลงบนที่เรียกว่าเป็นสมุดไทย คือมันไม่ใช่ลักษณะของหนังสือเหมือนปัจจุบันเป็นอย่างที่เคยเห็นคล้ายๆเป็น ขนาดเป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะค่ะแล้วเป็นกระดาษค่ะ
อ๋อที่เห็นตามวัด
แล้วเป็นพับพับพับไปพับมานั่นนะคะเราก็เรียกว่าสมุดไทย หรือเป็นคัมภีร์ใบลานนะคะ ก็เราก็จารึกลงบนใบลาน อันนั้นเป็นสิ่งที่ว่าจะหายากขึ้นแล้วเพราะปัจจุบันเราไม่ได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้มาเห็นว่าเป็นยังไงเขาจารึกกันยังไง และลายมือของ บรรพบุรุษของเรานี่ลายมือสวยมากนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยพยายามฝึกหัดเขียนไว้เพราะว่าปัจจุบันนี่ดูลายมือน้องๆปัจจุบันนี้เกือบจะไม่ค่อยจะเป็นตัวแล้วค่ะนะคะ อยากให้ฝึกหัดเขียนไว้มากด้วย แล้วก็การมาใช้แล้วก็มาใช้หอสมุดแห่งชาติเนี่ยน้องๆก็จะได้ความรู้มาก หลากหลาย ทั้งหนังสือแล้วก็ โดยเฉพาะตอนนี้เราก้าวหน้าไปถึงเป็นยุคเทคโนโลยีแล้ว เราก็จะมีทั้งโสตทั้งคอมพิวเตอร์ให้บริการครบเลยนะคะค่ะ ก็น้องๆว่างๆวันไหนก็มาดูได้เลยค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการหอสมุดแห่งชาติมากนะครับที่ได้ให้ความรู้และสาระดีๆเกี่ยวกับหอสมุดแห่งชาติและการจัดงานรำลึก100 ปีหอสมุดแห่งชาติครับ
ค่ะและทีนี้นะคะเราก็คงจะรู้วัตถุประสงค์ในการจัดงานรำลึก100ปีหอสมุดแห่งชาติกันแล้วนะคะ
หอสมุด ครั้งนี้
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังได้ชมภาพบรรยากาศที่คลึกครื้นเต็มไปด้วยผู้คน
เต็มไปด้วย ที่เข้ามาสนใจในงานครั้งนี้
ที่ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่างานนี้นะคะไม่มีการจัดร้านโอท็อปมากมายเห็นไหมคะ
ออกบูธ
ออกบูธเยอะแยะเลยทีเดียวน่าสนใจมากเลยนอกจากนี้นะศูนย์ข่าวของเราก็ได้มีโอกาสนะคะสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่ระดับประเทศถึง2ท่านนะคะโดยมี
ใช่ น้องมิวกับน้องมอสนะคะทำหน้าที่สัมภาษณ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะค่ะเอาเป็นว่าเราไปตามน้องๆสองคนเขา สัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับคุณพรเสก กาญจนจารี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนถามท่านนะคะ ว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรที่ทางหอสมุดแห่งชาติได้จัดงานรำลึก 100 ปีหอสมุดแห่งชาติค่ะ
ก็รู้สึก ยินดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น ก็คืออยากจะฝาก ให้เยาวชนนะครับ ลูกๆหลานๆน้องๆเนี่ยได้ นึกถึงความสำคัญ ของการที่จะศึกษาและได้ความรู้ หลากหลายจากการมาใช้หอสมุดแห่งชาติ นะครับ อาจจะไม่ใช่ต้องมาใช้ที่นี่แห่งเดียวนะครับ จะมีสถานที่อื่นๆอีกหลายแห่งนะครับ การที่พวกเราเนี่ยอย่าว่าแต่ เยาวชนเลยครับแม้กระทั่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะหาความรู้ ความสามารถเนี่ยจาก การที่เรามาอ่านหนังสือที่ได้มากมาย บางครั้งแม้กระทั่งสมัยนี้ อย่างการใช้ไอทีบางครั้งก็สามารถจะกดรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือนะครับไม่มีโอกาสที่จะมาอ่านหนังสือก็ไปค้นหา จากคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าความรู้เนี่ย สมัยนี้เนี่ยมีการถ่ายทอดอย่างมากมายและรวดเร็วนะครับเทียบกับ100 ปีที่แล้วเนี่ยภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์เนี่ยจากหนังสือพิมพ์เรายังได้ความรู้มากมาย มากกว่า เมื่อ100 ปีที่แล้วที่เราจะเรียนรู้ทั้งชีวิตเลยนะครับ ซึ่งอันนี้พวกเราก็คงจะต้อง ให้ความสำคัญ ครับ
แล้วค่ะแล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านพรเสกนะคะ ที่ให้ความกรุณาให้ศูนย์ข่าวเยาวชนไทยได้สัมภาษณ์ท่านนะคะ
ด้วยความยินดี
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันนางสาววุฒวรรณสืบจากยง ศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลา ได้อยู่กับ ท่านอารักษ์สังหิตกุล ท่านอธิบดีกรมศิลปากร ค่ะ คืออยากจะขออนุญาตเรียนถามท่านว่า ท่านมีความรู้สึกอย่างไรในการจัดงานครบรอบ 100 ปีหอสมุดแห่งชาติคะ
หอสมุดแห่งชาตินะครับเป็นหอสมุดที่เก่าแก่เป็นองค์กรหนึ่งในกรมศิลปากรที่มีความเก่าแก่องค์กรหนึ่งครับกรมศิลปากรเนี่ยตั้งมาแล้วเนี่ยครบอายุ 94 ปีแต่หอสมุดแห่งชาตินั้นตั้งมาครบ100 ปีนะครับถือว่าหอสมุดแห่งชาติเนี่ยได้ก่อเกิดขึ้นก่อนกรมศิลปากรเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหอสมุดแห่งชาตินั้นก่อตั้งขึ้นสถาปนาขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะที่กรมศิลปากรสถาปนาขึ้นในปี 2454 นะครับในสมัยรัชกาลที่6นะครับก็จะมีเห็นว่าหอสมุดได้มีความสำคัญและมีความเก่าแก่นั้นการจัดงานเฉลิมฉลองครบ100 ปีวันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติในการรักษามรดกวัฒนธรรมของชาติเอาไว้ได้ครับ
ค่ะ และในโอกาสนี้อยากจะให้ท่านฝากอะไรถึงเยาวชนไทย ในเรื่องของการ ใช้แหล่งการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
หอสมุดแห่งชาตินะครับบทบาทภารกิจสำคัญก็คือว่าเป็นที่สำหรับเก็บ มรดกภูมิปัญญาของชาติในเรื่องที่เป็นอักษรตัวเขียนนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทภารกิจนี้สำคัญและตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าเยาวชนหลายๆส่วนนะก็อาจจะยังไม่ทราบนะก็ถึงภารกิจอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหอสมุดแห่งชาติเนี่ยจะต้องนำภารกิจเหล่านี้นะครับให้สู่ประชาชนขณะเดียวกันก็อยากจะเชิญชวนประชาชนเยาวชนนะครับหันมาสนใจ เรื่องของมรดกภูมิปัญญาของชาติที่เป็นอักษรตัวเขียนนะครับขอให้เยาวชนได้ให้ความสนใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือแสดงถึงเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของชาติเอาไว้ครับ